มาข้อที่ 1 100 172 บวก 830 172 ค่าประมาณของ 172 ก็คือเท่าไหร่ 100 172 นักเรียนก็ตั้ง 172 ก็คือตั้ง 100 ถึง 200 ตรงกลางคือเท่าไหร่คะ 150 172 อยู่ระหว่างไหน 172 มันจะต้องอยู่หลัง 150 ใช่ไหมคะ แล้ว 172 อยู่ใกล้ เลขไหน 100 กับ 200 แน่นอนว่า 172 จะต้อง อยู่ใกล้ 200 ซึ่งค่าประมาณของ 172 ก็คือ 200 นักเรียนก็เขียน 200 บวกกับ 830 ค่าประมาณของ 830 800 กับ 900 กึ่งกลางของ 800 900 ก็คือ 850 แล้ว 830 อยู่ตรงไหนคะ 830 ก็ต้องต่ำกว่า 850 ใช่ไหม 830 อยู่ใกล้กับ 800 ค่าประมาณของ 830 ก็คือ 800 นักเรียนก็เขียนลงไปเลย 800 เท่ากับ 200 บวก 800 เท่ากับเท่าไหร่คะ 800 900 1,000 เท่ากับ 1,000 นี่คือคำตอบที่ถูกต้องนักเรียนพอเข้าใจไหมคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วทำเลยข้อ 2 ถึง ข้อ 16 ทำให้ถูกต้องนะคะ ต่อมานะคะ ต่อจากแบบฝึกหัดที่ 1.7 มาเป็นข้อที่ 2ตัวอย่างคุณครูอ่านข้อ 1 กรมป่าไม้เพาะพันธุ์ไม้แล้วนำไปแจกให้โรงเรียน 65 โรงเรียน ตอบว่ากรมป่าไม้เพาะพันธุ์ไม้แล้วนำไปแจกให้โรงเรียนประมาณ ค่าประมาณของ 65 คือเท่าไหร่คะนักเรียน 65 คืออยู่กึ่งกลางระหว่างอะไร ระหว่าง 60 กับ 70 คุณครูบอกว่าถ้าอยู่กึ่งกลาง 65 ให้เอียงไปทางไหน เอียงไปทางจำนวนที่มากกว่าก็คือ 70 ฉะนั้น โรงเรียนกรมป่าไม้นะคะนำพันไม้ไปแจกให้โรงเรียนประมาณเท่าไหร่คะ ประมาณ 70 โรงเรียน อันนี้คือตัวอย่างแบบฝึกหัดอันนี้ไม่ยากนะคะ นักเรียนลองอ่านดูแล้วก็ตอบมาว่ายังไง เดี๋ยวคุณครูจะมาตรวจความถูกต้องอีกทีนึงนะคะ ต่อมาแบบฝึกหัดที่ 1.8 โอ้โห อันนี้ง่ายมากค่ะ ให้นักเรียนฝึกสมองในการคิดตัวเลขคณิตศาสตร์ง่ายๆ แค่นักเรียนเอาเลขมาบวกกันนะคะเดี๋ยวคุณครูทำให้ข้อ 1 ให้ดูเป็นตัวอย่างข้อ 1 อย่างเช่น เท่าไหร่คะ 342,000 5,808 บวกกับ 536,096 เป็นเท่าไหร่ ลองหาคำตอบดูสิ ทำได้ไหมคะ บวกกันง่ายๆปกติเลย อันนี้เป็นเท่าไหร่ 6 บวก 8 เป็น 14 ใช่ไหม 14 ปุ๊บ ปุ๊บ ทด 1 9 บวก 1 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 8 บวก 1 เป็น 9 ต่อไป 6 7 8 เป็น 8 4 5 6 7 7 5 บวก 3 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 8 คำตอบก็คือ 878,904 ให้นักเรียนเขียนคำตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะ 878,904 เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปนักเรียนก็เริ่มทำข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ถึงข้อ 6 โอเค ไม่ยาก จัดมา อันนี้ง่ายๆ เติมลงไปเลยไม่ได้ยากอย่างเช่น ข้อที่ 1 คุณครูทำตัวอย่างข้อที่ 1 ให้ดู ข้อที่ 1 5 บวกกับอะไรได้ 0เพราะว่ามันต้องทดต่อใช่ไหม มันก็ต้องได้ 10 5 บวกกับ 5 เป็น 10 ทด 1 8 บวก 4 เป็นเท่าไหร่ 8 9 10 11 12 บวกอีก 1 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 7 8 9 10 บวกอีก 1 เป็น 11ใส่ 1 ทด 1 แล้ว 2 บวกเท่าไหร่ถึงได้ 9 บวกอีก 1 ด้วยนะ2 3 4 5 6 7 8 เท่าไหร่แล้วนับได้ 6 ใช่ไหมคะ บวกอีก 1 เป็น 9อันนี้ก็คือคำตอบที่ถูกต้อง นักเรียนก็ทำข้อต่อมาต่อมาเรื่อยเรื่อยๆโอเค มาแบบฝึกหัดข้อสุดท้ายแล้วค่ะ แบบฝึกหัดที่ 1.9 หาผลคูณของจำนวนต่อไปนี้ ข้อ 1 นะคะตัวอย่างข้อ 1เขาเขียนมาให้เลย 1,234 คูณกับ 34 ได้เท่าไหร่ นักเรียนก็เขียนไปเลยค่ะ 4 4 เท่าไหร่ปึ๊บ ทด 1 3 4 เป็นเท่าไหร่3 3 4 12 13 ใส่ 3 ทด 1 4 2 8 เป็น 9 4 1 เป็น 4ต่อไป 3 คูณกับ 4 ได้เท่าไหร่คะ 3 4 12อันนี้ใส่ 0 ลงมา 0 นะคะ 3 4 12 ทด 1 3 3 9 บวก 1 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 3 2 6 บวก 1 เป็น 7 ต่อไป 3 3 1 เป็น 3 ทีนี้นักเรียนก็เอาเลขมาบวกกัน 2 บวก 0 ได้ เอ้ย โทษค่ะ 6 บวก 0 ได้ 6บวก0ได้เท่าไหร่คะ6บวก0ได้6 3บวก2ได้5 9บวก0ได้9 7บวก4เท่าไหร่7 8 9 10 11ใส่1ทด1 3บวก1เป็น4คำตอบคือเท่าไหร่คะ 41,956 เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนักเรียนก็ทำมาเหมือนคุณครูนะคะทำโจทย์มา 1.9 โอเค